กล้าเอ้ยแก้วเอ้ย รีบอาบน้ำไปกินข้าวแต่งตัวได้แล้ว
ค่ะ
กล้าแก้ว
ค่ะ
ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไม่ทันรถบัส
ใครไปถึงโรงเรียนช้า คนนั้นเป็นหมา
เฮ้ยเอ็กก้า
หึ
ขี้โกงนี่หว่า ออกพร้อมกันเซ่
เฮ้อ เช้ามาก็ทะเลาะกันอีกละ
กล้าและแก้ว เป็นพี่น้องฝาแฝดที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ทั้งสองทะเลาะกันได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกๆเรื่อง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เธอมาช้า เธอเป็นหมา
พูดมาก เดี๋ยวถอนฟันให้ร่วงหมดทุกซี่เลย
เด็กชายทองดีเข้ามาสิ ขี้แพ้ชวนตีนี่หว่า เด็กหญิงแก้วจันสวย มาค่ะ เด็กชายกล้าจันสวย
มาครับ
แถวที่อยู่ซ้ายมือครูไปขึ้นรถได้เลยจ้ะ ไปทีละแถวนะ ในวันนี้ กล้าและแก้วจะต้องไปเข้าค่ายธรรมะตามกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งสำหรับทั้งสองแล้ว กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อที่สุดในรอบปี เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยง รถบัสก็พานักเรียนทั้งหมดเดินทางมาถึงวัดแห่งหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์เช็คชื่อนักเรียนจนครบหมดทุกคนแล้ว อาจารย์ก็พานักเรียนทั้งหมดขนของใช้ส่วนตัวไปยังที่พักที่ทางวัดจัดไว้ให้ พอถึงเที่ยง อาจารย์ก็ประกาศให้นักเรียนทุกคนไปรับประทานอาหาร ซึ่งจะเป็นข้าวผัดไข่ดาวคนละจานและน้ำปานะหนึ่งแก้ว ถ้าไม่อิ่มก็มาเอาเพิ่มได้อีกนะทุกคน
กินแต่น้ำแดง นี่เธอเป็นผีหรือยังไง
ไปไกลๆไป
ฮ่าฮ่าฮ่ายายแก้วเป็นผี ยายแก้วเป็นผี
หลังจากนั้น อาจารย์ก็พานักเรียนขึ้นไปฟังธรรมะบนศาลาวัด โดยจะมีพระอาจารย์ หลวงพี่ หลวงพ่อหลวงตาจากหลายๆวัด ซึ่งต่างก็เป็นพระนักเทศน์ชื่อดังสลับกันขึ้นมาให้ความรู้กับเด็กนักเรียน
ครอบครัวเปรียบเสมือนอู่แห่งการสร้างคน จะสร้างคนให้มีคุณธรรมหรือจิตใจที่สูงได้ ล้วนแต่มีพ่อแม่เป็นจุดกำเนิดแห่งการปลูกฝังทั้งสิ้น
เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่อาจารย์ปลุกนักเรียนขึ้นมาทำวัตรเช้าตอนตี 5เสร็จ 6 โมงเช้า อาจารย์ก็พานักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณรอบๆวัด ในขณะที่เด็กๆต่างแยกย้ายกันไปเก็บขยะและกวาดลานวัดอยู่นั้น กล้าและแก้วก็เกิดทะเลาะกันขึ้นมา เพราะแย่งเก็บขยะชิ้นเดียวกัน
ฉันเห็นก่อนนะ
นี่มันขยะของฉัน ฉันเห็นก่อนนะ
ฉันต่างหากเลยที่เห็นก่อน นี่เธอจะมาแย่งของของฉันทุกอย่างเลยหรือยังไง
ฉันไปแย่งของเธอทุกอย่างตั้งแต่เมื่อไหร่ บ้าหรือเปล่า
ไม่บ้าละ ขนาดเกิดยังแย่งมาเกิดพร้อมฉันเลย นี่ถ้าฉันเกิดมาแค่คนเดียว พ่อกับแม่ก็คงไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพหรอก
คำพูดของกล้าวิ่งเข้าชนที่หัวใจของแก้วอย่างแรง มันทำให้เธอรู้สึกจุกจนพูดอะไรไม่ออก
เอ้า เงียบ ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะได้เถียงไม่ออก
แก้วรีบสะบัดหน้าเดินหนี เพราะเริ่มสัมผัสได้ถึงน้ำอุ่นๆที่ไหลออกจากตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เอาขยะฉันคืนมาก่อนเลย
เอาไปเลย เก็บไปบูชาที่บ้านด้วยล่ะ
เอ เราพูดแรงเกินไปหรือเปล่านะ ไม่มั้ง
แก้วแอบมานั่งร้องไห้คนเดียว เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และคิดว่ากล้าคงจะคิดแบบที่เขาพูดจริงๆเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แก้วดูเหมือนจะหายไปเลย ไม่มาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรสักอย่าง จนกล้าเริ่มกังวลใจและนำเรื่องราวไปบอกครู พวกเธอทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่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 ครับ
ฮ่า เป็นพี่น้องกันแท้ๆ จะอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนๆไปช่วยตามหาพี่สาวเธอก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ครูและเด็กนักเรียนต่างพากันตามหาแก้วทั่วทั้งวัด ทุกซอกทุกมุมเป็นเวลาหลายชั่วโมง
แก้ว
แต่ก็ไม่มีใครเห็นเธอเลย
แก้ว
แต่แก้วได้ยินเสียงทุกคนเรียกอย่างชัดเจน แต่เธอกลับขยับตัวไม่ได้มองอะไรไม่เห็นเหมือนใครมาปิดตาเอาไว้
มีอะไรกันหรือโยม หาใครกันหรือ พี่สาวผมครับหลวงตา พี่สาวฝาแฝด เธอหายตัวไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันว่านะยายแก้วน่ะจะต้องถูกผีเอาไปซ่อนแน่ๆ วัดเนี้ยแต่ก่อนนะเคยมีข่าวลือเรื่องผีเปรตด้วย
จริงเหรอ จริงหรือ
ใช่เหรอ
ขี้โม้ แก้ว แก้ว
ล่า
แก้ว
ล่า
พี่อยู่ไหน ออกมาเถอะ ฉันให้อภัยแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้ก้า ล่า ล่า
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้น คือฉันรู้ว่าฉันมันเป็นพวกปากเปราะปากเสีย แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอย่างที่ฉันพูดนะ ฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีพี่
ไอ้น้องเลว แล้วทันใดนั้น ร่างกายของแก้วก็กลับมาขยับได้และมองเห็นอีกครั้ง
เย้ย มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สาธุ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ และคนในครอบครัวจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนำพากันไปสู่ทางที่ถูกที่ควร ครอบครัวจึงจะเป็นสุข
หลังจากที่กล้ากับแก้วกลับมาจากค่ายธรรมะ ทั้งสองก็ลดทิฐิหันหน้าคุยกันดีมากขึ้น ทะเลาะกันน้อยลง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทะเลาะกันเลย รู้ไหม เพราะขาเธอสั้น เลยปั่นจักรยานสู้ฉันไม่ได้สักที <laughs>
แล้วเธอรู้อะไรไหม ใครถึงโรงเรียนก่อนคนนั้นเป็นหมา
จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย